สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 13 ครับ เป็นวันสงกรานต์ หลังจากที่งานยุ่งครับ ทั้งงานกีฬางานต่างๆของอบต. ก็ปิดถ่านไปไว้หลายวันครับ น่าจะเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้วครับ วันนี้เรามาเปิดกันครับผม ก้อนดินที่ถอดออกมาก็จะเอาไว้ใช้รอบหน้าครับ บางก้อนก็จะมีร้าวบ้าง บางก้อนก็ยังดีๆอยู่ ถ่านที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับผม ถ้าอยู่ถึงช่วงปากเตานี่น่าจะถึงอยู่สัก 30 กระสอบ กระสอบปุ๋ยนะครับ เข้าไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับ ถ่าน ลักษณะถ่านก็จะแข็งๆ ก็จะมีมุมนึงนะครับที่ดับไม่สนิทนะครับ ที่สีขาวนี่แหละ อย่างอื่นก็โอเคเลยครับ แสงอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ ก็นะครับ ท่อนใหญ่ๆก็โอเคนะครับ สุกอยู่ ก็ถือว่าออกมาสวยอยู่ครับ สักสองเตาก็คงจะปีใช้ตีมีดตลอดทั้งปี อากาศดีครับ ช่วงนี้ ก็เหลือไม้อยู่ครับ สัก 1 ใน 3 เตา ก็จะหามาเพิ่มอีกสักตันก็น่าจะได้เผาอยู่ครับ แล้วท่อนใหญ่ๆ อันนี้ก็เผาได้พอดีครับ ชุดนี้ ท่อนใหญ่เราก็ไว้บนครับ ท่อนเล็กๆเราก็ไว้ข้างล่าง เพราะว่าข้างบนนี่อุณหภูมิความร้อนจะสูง สภาพเตาก็ยังดูดีอยู่ครับ หลังจากวันนั้นที่ปล่อยร้อนจัดแล้วก็เหมือนจะร้าว แต่พอเย็นตัวมันก็คืนปิดสนิทเหมือนเดิม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีวันสงกรานต์ทุกท่านครับ